หนุ่มกรรชัยชี้ข้อเสียของทิดสมปองกลางรายการโหนกระแสงานนี้มีคนเงิบผ่านหลังพี่หนุ่มเนี่ยพูดว่ามีนิสัยแบบนี้ตั้งแต่ตอนที่ยังบวชเป็นพระแล้วแต่แค่ตอนนั้นเนี่ยพี่หนุ่มเองไม่กล้าจะเอ่ยปากเตือนพระแค่นั้นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนแรงที่ไม่จางหายไปไหนเลยค่ะหลังคุณพันธิพาสกุลชัยหรือว่าคุณติ๋มทีวีพูลได้ออกมาแฉนายสมปองนครไธสงหรือว่าทิดสมปองอดีตพระมหาสมปองตาระภูโตชื่อดังค่ะว่ามีหนี้สินกว่า 10 ล้านบาทจากการนำเงินไปกว้านซื้อที่ดินสปก.กว่า 300 ไร่ในจังหวัดชัยภูมิพร้อมกับพูดถึงปมแตกหักกับติ๋มทีวีพูลด้วยเรื่องธุรกิจสีเทารวมไปถึงเรื่องคบหากับแม่ค้าออนไลน์ด้วยค่ะ ล่าสุดวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะทิดสมปองได้เปิดใจสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสโดยมีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรดำเนินรายการโดยทิดสมปองค่ะได้มีการชี้แจงถึงประเด็นต่างๆโดยมีประเด็นที่เกี่ยวกับคุณติ๋มทีวีพูลด้วยค่ะซึ่งทิดสมปองเนี่ยยอมรับว่าตัวเองเนี่ยผิดและสิ้นคิดมากที่ไปแบบไม่ลาต้องขอโทษจริงๆโดยทิดสมปองค่ะเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยก็อยากเข้าไปเคลียร์นะอยากเข้าไปพูดคุยปรับความเข้าใจ เพราะยังไงพี่ติ๋มเนี่ยก็เปรียบเสมือนพี่สาวอีกคนนึงมีอะไรก็พูดคุยกันได้เตือนกันได้เสมอโดยในช่วงหนึ่งของรายการค่ะพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยได้มีการถามว่าตกลงแล้วยอมรับไหมว่าที่ดินเนี่ยเป็นที่ดินของสมปองจริงสมปองก็ตอบเขาว่าตนเนี่ยมีที่ดินจริงๆมีเป็นแสนๆล้านๆไร่เนี่ยพี่หนุ่มเชื่อไหมงานนี้ค่ะพี่หนุ่มถึงกับต้องเบรกแล้วก็ดึงสติของสมปองในขณะที่กำลังพูดถึงที่ดินของตนเองแบบทีเล่นทีจริงค่ะโดยพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยพูดว่าข้อเสียของคุณอย่างนึงเนี่ยคือคุณเนี่ยชอบพูดไปเรื่อยตั้งแต่ตอนเป็นพระแล้วไม่ใช่ผมไม่นับถือผมก็นับถือกราบไหว้นั่นแหละแต่ผมเนี่ยเตือนอะไรไม่ได้ในตอนนั้นที่คุณบวชเป็นพระผมไม่อาจเอื้อมที่จะไปเตือนพระเช่นเดียวกับตอนที่เป็นทิดคุณเองก็ชอบพูดไปเรื่อยอย่างเช่นวันดีคืนดีมาบอกผมว่าจะไปสร้างทีมฟุตบอลจะย้ายไปอยู่ประเทศอังกฤษ ไปสร้างวัดเป็นของตัวเองคุณก็ชอบพูดอะไรประมาณนี้แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันจะย้อนกลับมาทิ่มแทงคุณในวันนี้ ทางด้านสมปองเองค่ะก็บอกว่าผมก็ไม่คิดมาก่อนเลยว่าการที่ผมพูดไปเรื่อยพูดทีเล่นทีจริงในวันนึงเนี่ยมันจะกลับมาเป็นหอกทิ่มแทงผมในวันนี้ผมตระหนักจริงๆที่มีหลายคนเคยเตือนว่าให้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งพูดออกไปก่อนเพราะถ้าทำไม่ได้แล้วมันจะหมา มันจะเสียทีมงานก็เตือนว่าอย่าพูดเยอะบางอย่างที่ยังไม่ได้ทำจริงเนี่ยที่พูดไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นหอกทิ่มแทงผมในวันนี้พอได้พูดถึงเรื่องที่ดินกันเคลียร์ชัดแล้วเนี่ยซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยค่ะก็ได้มีการบอกว่าถ้ามันมีการตรวจสอบแล้วว่าที่ดินนั้นเป็นที่ดินของสปก.จริงหรือว่าเป็นที่ดินของอุทยานจริงเนี่ยอาจจะต้องมีการดำเนินการทางกฎหมายนะทางด้านคุณสมปองเองค่ะก็บอกว่ายอมรับถ้ามันผิดตามข้อกฎหมายจริงๆก็ยอมที่จะคืนแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายไปค่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องแม่ค้าออนไลน์ค่ะที่คุณติ๋มทีวีพูลเนี่ยเคยพูดว่าไม่อยากให้คบหากับแม่ค้าออนไลน์เพราะว่ามันจะไปเกี่ยวโยงกับธุรกิจสีเทา ซึ่งทิดสมปองเองก็บอกว่าคือยอมรับว่าสนิทกับแม่ค้าออนไลน์คนนี้จริงสนิทแบบเพื่อนกันไม่มีอะไรเกินเลยมากกว่านั้นเพราะว่าแม่ค้าออนไลน์คนนี้เธอก็มีลูกและสามีมีครอบครัวอยู่แล้วซึ่งทิดสมปองกับเธอเนี่ยก็เป็นเพียงเพื่อนสนิทกันเท่านั้นและทิดสมปองก็บอกอีกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่สเปคของทิดสมปองเองด้วยแล้วก็ไม่มีวันที่จะมาเป็นแฟนแน่นอนแล้วก็เรื่องธุรกิจสีเทาเนี่ยทิดสมปองเขาไม่ขอพูดเพราะว่ามันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นการเคลียร์จากปากของทิดสมปองเองทั้งหมดค่ะเช่นเดียวกันค่ะทางเพจมาดามเม้าท์ก็ยังคงติดตามว่าคุณทิดสมปองหรือว่าทิดสมปองเนี่ยจะเข้าไปกราบขอโทษหรือว่าขอขมาของคุณติ๋มทีวีพูลหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่ตัวคุณสมปองบอกเองว่าเขาเนี่ยอยากที่จะเข้าไปขอโทษมากๆเพราะเขารู้แล้วว่าเขาผิดจริงๆที่ออกจากบ้านมาโดยที่ยังไม่ได้ลาเจ้าของบ้านก่อนงานนี้ถ้ามีอะไรออกมาอัปเดตเนี่ยทางเพจมาดามเม้าท์จะนำอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ